สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนมึนตัวยงนะครับแหมสหายใหญ่เราในของขึ้นแล้วนะครับ <laughs> ไม่งามไส้ตายเลยนะครับชาวบ้านเขาวิจารณ์ว่าให้ตัดขามันนะครับให้ถลกหนังมันออกมาดูนะครับ
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า
มันจะรู้
18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
จะได้รู้ถึงความเจ็บปวดของแนวหน้าและประชาชนที่เขาเป็นห่วงแนวหน้านะครับเพื่อนๆตายเลยไอ้นี่แค่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เฉยๆจะเอาเรื่องเนี่ยขึ้นโรงขึ้นศาลนะครับ <laughs> เนี่ยแหมเห็นแล้วมันชื่นใจครับเพราะอะไรล่ะครับเอาก็จะดูนะครับว่ามันจะขึ้นโรงขึ้นศาลจริงหรือเปล่านะครับเพื่อนๆถ้าแบบนี้นะครับเป็นรักษาการไม่ได้นะครับความอดทนมันต่ำเกินไปนะครับคุณสมบัติไม่เหมาะสมไอ้นี่เหมาะสมเป็นขี้ข้ารับใช้คนคิดขายชาติขายแผ่นดินครับเพื่อนๆ <laughs> ตายเลย มาที่เขาเนี่ยไปลาดตระเวนเพราะมันเป็นหน้าที่ครับเพื่อนๆและไอ้ที่เขาขาขาดกันเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็เพราะก่อนหน้านี้มันพูดพล่อยๆครับเพื่อนๆไปให้สัมภาษณ์ว่าเป็นระเบิดเก่าพอเขาเอาออกมายืนยันว่าเฮ้ยไม่ใช่ของเก่าของใหม่เพิ่งวางอุ่นๆเลยนะครับ <laughs> เนี่ยทุกวันนี้มันยังไม่เคยออกมาเพื่อชี้แจงให้ประชาชนฟังเลยครับเพื่อนๆไม่รู้กลัวอะไรนักหนากับไอ้ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยคนไทยเขาถึงมองว่าไอ้นี่มีใจฝากใฝ่ศัตรูนะครับโอ้โหตายแล้วนะครับนี่เป็นแค่รักษาการนะครับโอ้โหแต่จิตใจเป็นยังไงล่ะครับแสดงตัวตนออกมาว่ามาร์กใหญ่ใฝ่สูงพอตัวเองมีอำนาจเนี่ยแตะต้องไม่ได้เลยนะเมื่อก่อนอยู่ในป่าเป็นคอมมิวนิสต์ลืมไปแล้วมั้งครับเพื่อนๆ <laughs> ไม่ได้มีอะไรหรอกนะครับเกี่ยวกับประชาธิปไตยไอ้พวกนี้คอมมิวนิสต์เก่าหัวรุนแรงนะครับเพื่อนๆใครที่เคยคลั่งเคยใครเคยเชียร์คุณก็เอาคำพูดเนี่ยนะครับเพื่อนๆของสหายใหญ่เนี่ยไปพิจารณาทบทวนให้ดีๆนะครับว่าเขาทำเพื่อใครใช่เพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติจริงหรือไม่เพราะถ้าหากเขาทำเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนคนไทยไอ้แอดมึนเนี่ยแหละครับจะกราบขอบพระคุณงามๆนะครับแต่จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาจนคนไทยเขาอึดอัดเพราะการทำงานที่มันล่าช้าเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ถามอย่างตอบอย่างนะครับตอบและประเทศชาติก็ไม่ได้ประโยชน์ไม่รู้ไปเจรจากันอีท่าไหนขายังขาดกันอยู่เลยนี่ดีนะครับแหมไม่ใช่ขาสหายใหญ่อะถ้าไม่งั้นตายเลยนะครับสงสัยไอ้ฮุนเซนเนี่ยนะครับคงอยู่ยากครับเพื่อนๆ <laughs> เพราะอะไรก็แหมขนาดคำพูดคำจาเสียงวิพากษ์วิจารณ์ก่นด่ามันยังโกรธแค้นขนาดนี้เลยนะครับเห็นบอกว่าไม่ใช่แต่ประชาชนและทหารที่รู้สึกอึดอัดตัวสหายใหญ่นี่อึดอัดด้วยแอดมึนก็งงมึงนั่งตากแอร์กินข้าวอยู่ข้างในนะครับสภา มึงอึดอัดเรื่องอะไรวะ <laughs> หรือว่ากินเยอะเกินไปอาหารไม่ย่อยเอากูงงไปหมดเลยนะครับก่อนหน้านี้ไอ้แอดมึนเนี่ยไม่เคยจะคิดวิพากษ์วิจารณ์นะครับเพื่อนๆแต่บังเอิญเห็นมันจะฟ้องประชาชนก็เลยต้องเล่นมันซะหน่อยนะครับเพื่อจะได้ติดลากแหไปกับเขาด้วยจะได้ไปเป็นพยานกันหลายๆปากนะครับว่าประชาชนเขาไม่ได้คิดคนใดคนหนึ่งหรือคนใดคนเดียวเขาคิดเหมือนกันเกือบทั้งประเทศนะครับก็มีแต่ไอ้พวกปฏิบัติการ I.O. หรือไอ้พวกสื่อรับจ้างนักวิชาล้นนักวิชาขาดที่เป็นขี้ข้ารับใช้นักการเมืองนี่แหละครับที่มานั่งอวยนั่งเชียร์นะครับประเทศชาติจะเสียหายนะครับแนวหน้าจะเป็นจะตายอย่างไรไม่สนใจบางคนงงอ้าวไอ้แอดมึนกูนึกว่ามึงท้อไปแล้วไม่มีนะครับท้ออะไรที่ไหนล่ะครับก็กำลังวัดกำลังใจของ FC ว่าจะมีแรงกดดันนะครับอดทนนะครับกับความเหนื่อยยากของการปกป้องประเทศหรือไม่นะครับเพราะตอนนี้มีความพยายามจะกวนน้ำให้ขุ่นกันนะครับคนเสื้อสีเดียวกันก็เริ่มทะเลาะกันเองเริ่มไม่สนับสนุนกันเองส่วนตัวก็งงแล้วมึงจะเอาใครนะครับมาเป็นผู้นำเพราะจากผลงานที่ผ่านมายังไม่เคยมีนายกคนไหนนะครับทำงานดีเท่ากับลุงตู่เลยนะครับเรามีหน้ามีตาได้เนี่ยก็เพราะผลงานลุงตู่ครับเพื่อนๆคุณจะเอาไอ้พวกข้างแดงเหรอครับคุณก็ดูสิครับนี่มันอยู่มากี่ปีแล้วมีผลงานอะไรบ้างหรือคุณจะไปเอาไอ้พวกข้างส้มครับทุกวันนี้มันก็ร่วมหัวจมท้ายกับไอ้พวกข้างแดงเทกระจาดแจกสัญชาติให้พม่ากันอยู่เลยนี่ก็จะหาช่องหาทางให้ต่างด้าวเนี่ยได้มีสิทธิ์ในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนะครับ <laughs> ตายแล้วไอ้งามไส้ ไอ้ปัญหาไม่ได้เกี่ยวกับการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งปัญหามันคือเงินภาษีของคนไทยเนี่ยต้องไปดูแลไอ้ต่างด้าวเหล่านี้ที่เป็นประชาชนด้อยคุณภาพไร้ศักยภาพจากประเทศเพื่อนบ้านไม่รู้ว่าจะขนกันเข้ามาทำไมนักหนาไม่รู้ว่าวันข้างหน้ามันคิดก่อการอะไรอันตรายนะครับไอ้พวกนี้เป็นภัยความมั่นคงประเทศของมันแท้ๆยังสงบไม่ได้เลยและเราเป็นใครล่ะครับเพื่อนๆไม่ใช่บ้านปู่บ้านย่ามันคุณคิดเหรอครับว่ามันจะอยู่อย่างสงบ <laughs> หนักเลยกูคราวนี้แนวหน้าเนี่ยเขาเปิดรับเรี่ยรายบริจาคนะครับสิ่งของที่มีความสำคัญในการปกป้องประเทศชาตินะครับแม้ก็ไม่รู้ว่าสหายใหญ่เนี่ยเขาตอกย้ำอะไรหรือเปล่านะครับกับความไม่เป็นเนื้อเดียวกันหรือเปล่าเพื่อนๆถึงได้ไปวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีงบประมาณทำไมไม่ขอเข้ามาเอ้าแล้วทำไมคุณไม่ไปคุยกันวะตึกลงปรึกษากันวะมาพูดออกสื่อให้ประชาชนเขาเข้าใจไปว่าพวกคุณเนี่ยมีความขัดแย้งนะครับเพื่อนๆอย่างไรหรือไม่นะครับถึงต้องออกมาสวนกันคนละหมัดให้สัมภาษณ์ไปกันคนละทิศละทางนะครับเพื่อนๆแต่บอกก่อนนะครับในสถานะประชาชนส่วนตัวก็รู้สึกเชื่อทหารครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับเอาก็เขาอยู่แนวหน้านะครับเขาเห็นหน้างานจริงครับเพื่อนๆจริงๆแล้วนะครับไอ้เรื่องแบบนี้ไม่ควรเอาออกมาให้สื่อนะครับตั้งคำถามให้ประชาชนสงสัยด้วยการตอบคำถามหรือสร้างประเด็นให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์นะครับ คนที่มีอำนาจนะครับหน้าที่ในการบริหารงานบ้านเมืองเนี่ยนะครับมันต้องไวครับเพื่อนๆพอเห็นปัญหานะครับแก้ไขสถานการณ์ไม่ได้เดี๋ยวผู้ใต้บังคับบัญชาก็ขาขาดไปทีละคนทีละคนเนี่ยมันต้องรีบอนุมัติลวดหนามเร่งด่วนแล้วนะครับ <laughs> ตายแล้วนะครับไอ้นั่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้จะรองบประมาณอย่างเดียวชาวบ้านก็สงสัยสิครับเพื่อนๆเอ้าสรุปนี่พวกมึงต้องรออนุมัติงบประมาณนี่จะมีการคอร์รัปชันทุจริตกันหรือไม่ครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับเอาก็รู้กันอยู่นะครับว่านักการเมืองส่วนใหญ่ตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันว่าการลงเล่นการเมืองมันก็แค่เข้ามาถอนทุนนะครับเพื่อนๆและยิ่งตอนนี้สถานการณ์เนี่ยมันไม่ปกติครับเพราะว่าอะไรอะไรก็รักษาการประชาชนชาวบ้านเขาก็กลัวสิครับว่ามันจะไม่ทันนะครับจะเกิดความเดือดร้อนจะเกิดความไม่ปลอดภัยกับชีวิตและทรัพย์สินนะครับของพี่ๆแนวหน้าครับเพื่อนๆเขาก็จึงแห่กันร่วมบริจาคไงครับเพื่อนๆส่วนตัวก็งงทำไมประชาชนบริจาคไม่ได้นะครับแม้ว่าจะไม่พูดโดยตรงนะครับว่าประชาชนบริจาคไม่ได้แต่ประชาชนเขามีความรู้สึกแบบนั้นไปแล้วการเป็นผู้นำประเทศเนี่ยมันต้องสื่อสารให้ประชาชนเข้าใจแบบชัดเจนครับไม่ใช่พูดพล่อยๆพูดครึ่งๆกลางๆนะครับแล้วให้ประชาชนมาตีความกันเอาเองนะครับพอเขาตีความเขาเอามาเปรียบเทียบนะครับเขาแค่บอกว่า ถ้าขาขาดจะรู้สึกยังไงคราวนี้จะเป็นจะตายจะฟ้องประชาชน <laughs> นี่แหละครับคือผลลัพธ์ของการที่ชี้แจงไม่ชัดเจนครับเพื่อนๆแต่ก็เป็นผลดีนะครับการที่ชี้แจงแบบนี้และถูกประชาชนวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้นะครับเพื่อนๆเพราะอะไรเราจะได้รู้ไงครับว่าจิตใจมันเป็นยังไงมันนิ่งจริงหรือไม่นะครับแหมมันเป็นอย่างที่คำล่ำลือหรือเปล่าว่าไอ้นี่สหายใหญ่อย่างนั้นอย่างเงี้ยสุดท้ายเป็นไงสติแตกนะครับ
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองซองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง
หนักเลยกูคราวนี้